เช้านี้อากาศดีจังเลย อยากเจอน้องๆไวๆจัง ครับได้ครับ
ต้องรีบแล้ว เดี๋ยวสาย
หยุดก่อนครับวัดอุณหภูมิก่อนครับ
และนี่คือลานจอดรถของนักศึกษา
และนี่คือองค์พระพุทธชินราชของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลพระพุทธบาทครับ และนี่คือพระวิษณุกรรมของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลพระพุทธบาทครับ นี่คืออาคารหนึ่งของวิทยาลัยของเรา และนี่คือข้อมูลของอาคารนี้ ไปชมอาคารถัดไปกันเลยครับ
นี่คืออาคารที่สองของวิทยาลัยเรา และนี่คือข้อมูลของอาคารนี้ และไปชมอาคารสุดท้ายแล้วผม และนี่คืออาคารสามของวิทยาลัยเรา และนี่คือข้อมูลของอาคารนี้ และนี่คืออาคารทั้งหมดของวิทยาลัยเรา
วิทยาลัยของเรายังมีรถรับส่งนักศึกษาฟรีอีกด้วย